จบลงไปครับผมกับการแสดงชุดฟ้อนเที่ยวเมืองขอนนะครับ
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้ง ไลฟ์สดบ้านเฮานะคะ
ไลฟ์สด นะครับกะ จากลูกหลานวงโปงลางสินไซมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผมวางหานีจบลงไปก็คือการแสดงฟ้อนเที่ยวเมืองขอนนะครับเที่ยวเมืองขอนนี่คือเที่ยวเมืองขอนแก่นบ้านเฮานี่แหละเอื่อย
ค่ะเที่ยวเมืองขอนแก่นบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
ก็คือ <laughs> แมนครับโอ้เดี๋ยวนี้กะเว้าไปแล้วเมืองขอนแก่นเฮานี่ก็มีหม่องเที่ยวหลายหม่องเนาะเอื่อยเนาะ
แม่นเราจะน้องลาโอ้ยพี่น้องไผบ่เคยมาเที่ยวขอนแก่นจักเที่ยอยู่ในเพลงนั่นเด้อค่ะ
แมน <laughs> มีครบซุหม่อง
บรรยายไปเบิดแล้ว
<laughs> เอ้า
เอ้า
<laughs> เป็นหยังนั่น
มาแต่ทางใดนี่
ว่าแม่นสิงโต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่นไผน้อ
ปาดพากันมาแต่ทางใดแน่เนาะคือบ่คุณหน้าคุณตาแต่ค่ะ
เอาอันนี้มาแต่วงโปงลางสินไซ
อ๋อ
อันนี้บ่บอกดอก
อ๋อคือจังเคยเห็นคือจังเคยเบิ่งอยู่สันเด
เบิ่งอันไหน
เมืองทางไหน
อันแม่นเอี้ยอันล่ำอยู่วงรัตนศิลป์บ่ค่ะนี่
นั่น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  จำบ่ได้
สวัสดีค่ะพี่ฮาน
สวัสดีค่ะโอ้ยใครอยู่เอิญพี
เอา ห่านจังได
แล้วซื้อหยังก่อ
เป็ด
โอเป็ด
นั่นเห็นบ่ปานนั้นว่าเคยเบิ่งแมว
มันกระตูคล้ายๆกันเนาะฮานกับเป็ดท่านเนาะเอาซื้อว่าจังไดรายงานตัวให้พี่ให้น้องเขาหูจักอีกเท่ยนึงก็ไหน
<laughs> มึงเลย
พี่น้องเพิ่นหูจักอยู่สวัสดีค่ะน้องเป็นเมธานีศรีบานเย็นค่ะ
เอี้ย ค่ะ ค่ะ เอาเธอบัดนี้
สวัสดีครับน้องเนตรปรินทร์วงโปงลางสินไซครับ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวปะนี่
ถือว่าเป็นปฐมมาฤกษ์
ปฐมฤกษ์
บ่มีผู้ใดเคยเฮ็ดมาก่อนเดอันวงโปงล่างห่วมกับวงหมอลำอันนี้เป็นไล่แรกก็คือพิเศษสุดผู้ใดบ่ซื้อบัตรเข้ามาก็เสียใจด้วยนะคะ
โอ้
เอาให้
บัตรเท่าใดก็
บัตร49 บาทเอี่ยเอ้ยแต่ก๋วยเตี๋ยวหม้อขอกับแพงกูนี่
ถือค่ายถือขาดเนาะ
เออ
ถือคักถือเนี่ย
ถือกี่หลีคันที่ถือปะนี่ไล่หนาให้เบิ่งฟรีซะขัดกันเหี้ยขา
โอ้ย
<laughs> ที่ผ่านมาแล้วกับฟรี่หลายไหลแล้วดิ
จะแม่นมาขายถือเว้ย คันแม่นข่อยไล่นี่ข่อยขายบัตรละ200แม่มาเลยแล้ว
<laughs>
เอาให้ข่อยรายงานตัวน้ำมูก่อน
อ๋อโอเค
สวัสดีเด้อค่ะ
เป็นแต่ว่ามีแห้งหายเสียงสวัสดีแม่สู ให้มันคือซ่องผมเนี่ย
อ่ะเบียกพลังก่อน
โอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเดินกระเดินคนละเส้นเที่ยวทางคนทีจากกระน้มนั้นปีโลกมันหมุนคือขอบลมจะโง่โค้งก็ใส่กัน
อืม อืม
สวัสดีพี่น้องทั่วท้องถิ่นหลายดินแดนพวกแฟนๆมาฟังฉัน
ปลาเป็นเป็ด
สาวบอยเบิกบานน้อย
อืม
เฮว
โอ้อันว่าเฮลเฮลนี่เขาคุ้นรถว่า
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อันเฮลเฮลนี่ฉันเป็นคุ้นๆไหม
กูเอาท่านได้จบ
ให้เพิ่นบอกก่อนนานๆเถื่อเพิ่นได้ออกมา
เอามึงว่าให้มันจมมึงบอก
สอดว่าถึกช่วงให้ฟังซะก่อน
นะ
<laughs> ไม่หายกูแล้วกูยาน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาแนวเฮ้าไปไว้ สิให้เฮ้าเฮ็ดแนวใดเฮ้ากับพ่อเฮ็ดใดอยู่
อืม
สิผ้าเฮ้าไปกลปูหาหนูหักหน่อไม้ไล่แง่ไล่กระปอม
ว่าไป
แต่เมื่อนี้ตัวหนูเองอาจสิบ่ท่านได้พร้อมทำการแสดงเทิงเวที แต่ขันเมื่อใดมีโอกาสดีๆก็สิมารับใส่ ขันเมื่อใดได้มาไล่สดกับ รัตนศิลป์อีกแล้วก็อย่าลืมแถมมาไล่ออนไลน์จาก20,000เนี่ยเด้อค่ะ
เออ อยู่เป็นมาก
จะแม่นมาหาเงินเป็นเนาะ
งง
เอามาหาเงินตอนนั้นกันไปหาหัวก็สิถือหวิงมานั่มสุดๆมาหาเงินใหญ่เอ้ยสมทบได้เด้อสมทบเป็นทุนการศึกษา มีแต่นักศึกษา ศิลปินในค่ายของนักศึกษาและกับศิลปินที่มืออาชีพแล้วเมื่อนี้มาโฮมกันให้พี่น้องเฮานี่เบิ่งกัน
ครับ
ค่ะแต่ว่าใหญ่นี่บ่คือ หมอลำแหม่คือจังนักศึกษาไปซั่นแหม่
เจ้ โอ้ย
เพื่อน
แม่นอีหลีตัวห้องแต่อยู่ปีหนึ่ง
ปีนึงตี
แมน
ป้าดทั่วปี4สิซ้ำใดเนาะปี
ว่าแล้ววะว่าแล้ว มันสิบอกไปหู้นี่
ฮะ
นั่นเห็นบ่
<laughs> เพิ่นมาหาให้น้ำแน่ว่าซั่น
มันก็ต้องการเบิดละเงินหั่นน่ะทุกมื้อนี้ก็คือใส่เงินเป็นหลักพี่น้องเอ
นัก้ดนตรีกับบ่คอยได้พี่น้องมาหาเงินบ่ได้มาหาแนวหมอนเขาเจ้าว่า
ย เอาขออนุญาตเช็คคอมเมนต์ในเอี่ยเฮาไล่สดเฮาต้องเบิ่งเด้ว่าเพิ่นว่าจังไหนเอากูเท่านี้เข้ากลุ่มไว้อยู่
แมนอยู่ บอกกับเพิ่นเนี่ย
เอาแล้ว
หันเฮาบ่ถามข่าวเพิ่นเลยเพิ่นก็สิว่าเฮาเด้
ค่ะ
มายิงแท้ขนาดนี้เพิ่นว่า อ่านคอมเมนต์เพิ่นแน่ล่ะอ่านออกบ่
เอา คือว่าสาวบอยเบิกบานคือจังมีงูพะนะ
<laughs> แม่นอีหลี
บอกแล้วให้มึงเสียงดีๆก็
อันพูดทวงนี่ก็
สินกระโปรงก็แตกดูกได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง
เอาเขาเลยเห็นเบี้ยงหลังฉันซ้ำ
ก็เลยโปเองเตือ
พี่น้องขาเอี้ยขาพี่เป็ดขา
ค่ะ
เว้าฮอดรัตนศิลป์นี่หนูคิดเห็นเลยเดคิดเห็นล่ำพื้น
อีเทียนไผ โอตี
คิดเห็นล่ำเดินฟังย่ำไหนกับมวนย่ำนั่นได้ฟ้อนได้ย้อนใส่กันยังว่า
จ้า
เอาหนูแตงแก่มาอยู่เด
ขึ้น เอาตี
ทำนองเดียวกันล่ำเดินนั่นล่ะ
แก้เพลงไหนล่ะ
สิว่าไปหู้ใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
รอหลักจากลมหนาว
โอ้ปาดก่อนดังใน TikTok คุณได้ดิเพลงนี้
ให้กูขึ้นก่อนสูจะขึ้นตามมันสิบ่ถือขี้
<laughs>
ซุ่มมือนี่บ่บอก
แม่นร่วมมาล่ะ
หาเห็ดใจดีดี
เอามาบังด้วย
เอาเยินเยินฟอนฟอนงามๆนะเย่ฟอนใช่หนูหนูที่ลองให้ฟอน
ฟอนฟอนเอ้ยฟอน
เอาพร้อมแล้ว
หนาวนี้พี่บอกว่าจะมาสีจะจับน้องทางกีน้องจักกะจี้หัวใจ
โอ๊ย เอา ตายตาย
ป่านชะนี้พี่ไปอยู่ที่ไหนหรือพี่ไปเห็นของใหญ่เหตุไฉนจึงไม่มา
กูรู้ตนต้นฉบับเด้
เอมันตาฤดูหนาวน้องอยากเด้าหรือหากหำของเจ้ามันนั่นคือหำลิง ไปเที่ยวหลอกเที่ยวลวงแต่ผู้หญิงว่าบอกคือหำลิงของไอ้นั่นคือหำงัว จบแล้ว
กี่เป็นจะวันเลยล่ะอย่าฟังเด้อมันสิไปน้ำเพลงเขาเด้เดี๋ยวนี้
รู้ตนต้นฉบับให้
รอลักจากลมหนาวอันนี้รอลักจากลมหัวกุด
ก็เป็นตะมีแห้งแน่ร่มมันนี่เนาะ อืม
วัฒนธรรมอันดีงาม
จ้า
เว้าไปอันไหนก็เป็นเพลงเบิดใหญ่เอ้ย
มีเพลงใดอีกบ่บัดนี้
อันคันแมนยูม่อขอเว้าไปถึงล่ำพื้นก็สิเป็นคุณแม่อุดมศิลป์
อืม
จ้า
เพิ่นสอนอันนี้เอกหมอลำเนี่ยนี่ค่ะ
ลูกศิษย์เอกทีเนี่ย
ศิษย์เอก
ปาด
อันนี้ศิษย์โท
อยากฟังบ่พี่น้อง
อยากฟังบ่
เอาคือมิดโอ้ยบ่มีผู้อยากฟังซ้ำ
เอายาก
อยากอ่ะ
อ๋ออยากอยู่แอดมินอยากฟังอยู่พะนะ
เยอะเด้อ
เกียร์เป็นเพิ่นบ่เว้าให้เนาะหั่นเนาะ เกียร์แม่นบ่กล้าลอง อ้าว
ว่าเบิ่งดู
เอา
ก่อนใดเนาะ
ให้ฟังแหน่ ว่าให้ฟังแหน่ จำได้บ่เนาะเนาะคือส่งคิดยากจังเนาะเบิ่งหัวคิวเพิ่นโลดพี่น้องเอ้ย
มันเป็นง่วงขู่
สูจะเพิ่มขึ้นยังวะเนาะ เต็กสูขึ้นที่หลังกูยังหลงขี้อยู่ ให้ฉันขึ้นก่อนจะขึ้นตาม ชั่วโมงนี้แม่บอกบ่จือบ่จำให้เว้ย
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
สิกลับน้ำบ่สิกลับบ่น้ำบ่ สิทีมไวรัตนศิลป์พี่เด้
เอาล่ะเนาะ
พอดีหลายเพิ่นมาเพิ่นจบเพิ่นกสิได้บรรจุรัตนศิลป์เลย
โอ้ยพอดีหางต้องการนักดนตรีค่อยเคี้ยวอยู่
ว้า
มีแต่ค่อยเคี้ยวบ่ได้นี่
ว่าต้องห่วงอันนี้เขี้ยวหอดตลก
คือกล้าว่าครับแต่ยาย หนูยังบ่กล้าว่าเลยดิ
เอา
พอดีล่ะ นักดนตรีศิลป์ไส้นี่ค่อยเคี้ยว
ไปอยู่น้ำหมอลำหนีเขี้ยวกับพอดีถึงตัว
ให้เจ้าว่าจะเอียดเขาสิว่าข่อย แฟนผู้ฟังตีวงล้อมยับเข้ามาจำไว้แน่
โอ้กูมาสงสารคีย์บอร์ดเถอะเนาะ
บ่อยเบิกบานขอฝากพ่อฝากแม่ ตีตามเป็นลูกเต่าไปบ้านซอยงาน
สู้ชีวิตมาก
โอ้ลูกข้อแม่ แฟนผู้ฟังอยู่บ้านลืมแล้วไปน้ำคณะ บ่อยเบิกบานน้ำเอาเรื่องนิทานไม่มาเสนอ เป็นผลงานสนองแน่ทานผู้สนใจเลี้ยง หามันขวงขัดของกืนบ่ลงเอาน้ำพา ฝากไว้กับผู้ยาผู้เป็นแฟนอดีตพุ่น
ออกสีน้ำแน่ออกสีน้ำแน่
จำได้ แน่บ่นอ
ออกซินแบบแม่ดมเออ
อันออกสีกับยานลืมก่อนเนาะ
แฟนบ้านเหนือบ้านใต้ไทยเก่าเมืองอุดร
เป๊ะ
แถวบ้านเจ้าดงเข่งเขตตำบลคำกิ่ง แถวช่างเมืองอุดรพุนอุดรทางใดเหรอ สี่ไปโหลดเพิ่นว่าหูจากตำเฮาดอก
ข้างไหนวะ <laughs>
สี่ไปโหลด
แถวทางเมืองอุดรพุนหนองบัวบ้านเรา รัตนศิลป์แฟนเก่า
รัตนศิลป์ต้องสี่ใส่สี่เด้ เออ
ข่อยคือลืมเนื้อแล้วบัดนี้
นั่นว่าแล้วตัว ว่าแล้ว
นางคันเขาผู้เขาผู้เตยเลยหลวงนางคันเขาผู้เขาผู้เตยเลยหลวงหอมกินดวงดอกไม้ผู้มาละเต่าละไซดังสังเสียนเลียนผู้เมียนกอบการกีบก็มีประดับประดอกไม้ผู้มาละบานพองบานบาน ดอกตางบานวางไปยางมีบานเบยบกดอกบานแก้มกันบานเป็นขันผู้เลี้ยงกันละเป็นยุ่มบานเป็นขันผู้เลี้ยงกันละเป็นยุ่มซุ่มผู้ดวงเกียรติแก้วหอมกลุ่มละกินกระดันดันดุงดันดัน ดุงดันดัน ดุงดันเดินล่วงไปสาหลิงเห็นไหมท่องเทพกันนิกาหลิงเห็นไหมท่องเทพกันนิกาบุษบาบางใบ บางใบบางเบยชมไพกระจังว่าเที่ยวศอกใส่ละบุษบาบานบางในไผ่กวงมีดวงดอกมีดอกจำปีดอกซ้อนพรพัวดอกดวงดวงดอกไม้ในป่ามาลาหอมกระจังว่าจอมเพ็ญนางสิยางเดินเพิ่นฟอน
โอ้ยเนาะ มาสอนลูกข้อเพิ่นแต่เนาะ
สู้ชีวิตมาก
ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
คุณ
เป็นไงเอี่ยพานว่าเป็นแต่ มาสมัครอยู่รัตนศิลป์เพิ่นรับบ่นี่
เอาคือว่าเป็นลูกศิษย์คุณแม่อุดมคั่น
เป็นลูกศิษย์เด้นี่ค่ะ
สิมาจากเพิ่นได้จังใดเพิ่นสิมีหมู่ติ
เพิ่นเศร้าวงแล้ว
บ่เกี่ยวเด้อ บ่เกี่ยวเด้อ
แม่นเศร้าแม่นเศร้าบ่เศร้าก็สิได้มาตัว ปีหนึ่งมีสองงานเปิดวงกับปิดวงหั่นแหม่
โอ้ย คุณแม่ คิดผิดหรือคิดถูกที่มอบมรดกให้ลูกศิษย์นี่เหรอ
โอ้ยบ่เอาดอกกะสิมรดก
บอย อีบอยเทอมหนามึงเอฟเด้อ
มอบให้จังได๋ยังค่อยปิดวงโหลดหามันนี่
โอ้ยเอฟกับสร้างเปียง
พี่นาง
แต่กูล้ำดีเพราะตายยังได้บีบวกนึงแหม่ บอเด้อ
คุยกัน
เศร้าเด้อ
ไปครับพี่น้อง
อ้าวพ่อหอมปากหอมคอ
ต่อไปช่วยหยังน้องล่ะ
โชว์เลื่อมไล่ครับผมเลื่อมไล่แบบใดเป็นการแสดงชุดแบบใดต้องทาติดตามดิ
เว้าสู่พี่ฟังแหน่พี่บ่เคยหูจักจักเทียเหลี่ยมไล่จังใด
เอา
ไล่งูเห่านี่บ่หรือไล่หยัง
เว้า งูจงเฮา
งูจงเห่าโอ้ย
จงอางจงอาง
เข้าจงอ่านสิ
จงเฮ้าให้กูเว้าซะ
เว้าสู่ฟังแหน่ผู้ใดเคยเรียนน่ะแหม
เอาเตะ กูก็เรียนเอกตลกเนาะสู่
ก็เฮานี่ล่ะตลก
เอาเตะ
สิพาไปเบิงงูจงอาง
เตี้ย
อยู่บ้านโคกสงาอำเภอน้ำพอง
โอ้
นำมาเรียงรอยเป็นโชว์ที่มีชื่อว่า เลื่อมลาย
เลื่อมลาย
โอ้เตี้ย
ค่ะ
ปาดบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ให้พี่น้องเขาได้อภิรมย์สำราญรับชมกันเลยมือนี้ที่เวทีของ รัตนศิลป์สินไส้ของเฮา
รัตนศิลป์
โอ้เตี้ย
โอ้โหสิทธิพิเศษด้วยค่ะพี่เป็ดขา
คุ้มค่าซะเหลือเกินเนาะ สัวสิเว้าได้แม่สู
สุดเด้ มันมาคืนพอ
เออ
เพิ่นเดี๋ยวบางหนาเฮาค่าขากเด้เพิ่นจำซื้อเฮาบ่ได้ปานนั้นว่าติดตามเฮาพุ่นเด้
เบิ่งอยู่อันนั่นแม่แม่ค้าหาบเล่แม่เบิ่งอีหลีเด้
นั่น ผู้ใดเว้าสู่ฟังผู้ใดเว้าสู่ต้องมีผู้เว้าสู่ฟังได้เนี่ย
เบิ่งอีหลีเบิ่งอีหลี
เพื่อน
คนอีหยังมาล่ำมวนแท้
เพื่อน
พองผู้งามพร้อมแม่ ล่ำดีจังสิจะตายเด้อเอี่ยเด้อ
เอา หามึงเอ้ยจะนี่ค่อยมาเสียงกันไว้แท้
มันสิหาผู้แทนยาก
บ่อืดบ่อยาก
เฮ็ดมาตรฐานไว้สูงหลายหั่นน่ะ มืออื่นสิบอกเลยล่ำผิดขี้ไว้ก่อน
เตี้ย
เออมันจังดุนน้องมันจังบ่เทียบมาตรฐานเฮาได้
หันเคยฟังมันวางใดเกาะ
ฮะ
หันเคยฟังมันว่าจังใดเกาะ
อันจื้อได้เทซื้อแหมค่ะ
เตี้ยนั่นว่าแล้วตัว ไปฟังจากผู้ใดมาบุ
เบิ่งใน TikTok
วันน่ะว่าแล้วตัว
เออ
เอาล่ะน้องๆพร้อมแล้วมันสิเสียเวลาพุ่นผู้ฟังเพิ่นสิเบื่อ
ค่ะ ค่ะ
ไป
ค่ะ เอาเว้าที่หลังเป็นพิธีกรไหม
เชิญรับชมมวลมวลครับ
ค่ะเลื่อมไล่ค่ะ